ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ Jinkung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่อยู่กับเซิร์ฟเกาหลีนะฮะว่าวันนี้เรากลับมาเซิร์ฟไทยกันบ้างอะไรบ้างนี้นะฮะ ก็ วันนี้ฮะถามว่าทำไมจะกลับมาเซิร์ฟไทยนะฮะเพราะว่าวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวมารีวิวปืนหนึ่งเออ ซึ่งก็คือปืนเนี่ย Beretta ARX หนึ่งหกศูนย์นะฮะซึ่ง ปืนเนี้ยเป็นปืนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ครับ ถ้าถามว่าทำไมผมอยู่ๆแบบอยากจะมารีวิวปืนนี้ก็เพราะว่าแบบ มีคนในมีคนใน YouTube คนหนึ่งขอมาครับบอกว่าพี่ครับช่วยรีวิว ARX หนึ่งหกศูนย์ หน่อยครับ ผมก็จัดไปครับ แต่ผมขอเป็นเซิร์ฟไทยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีผมไม่มีปืนนี้อ่ะ แล้วก็อีกอย่างว่าปืนนี้ก็เข้าไทยแล้วก็ผมก็ขอรีวิวที่เซิร์ฟนี้แล้วกันนะ ไม่ว่ากันนะครับ อ่านะฮะ ปืน Beretta ARX หนึ่งหกศูนย์นะก็ถูกสร้างโดยบริษัท Beretta Company ครับตามที่ข้างล่างเขียนไว้ นะฮะซึ่งเป็นบริษัทของอิตาลีอ่าซึ่งปืนปืนซึ่งแบบปืนนี้ผลิตมาไม่นานนี่เอง โอเคครับก็ ปืนนี้แต่งไม่ได้นะฮะก็คือใช้มายังไงก็ใช้อย่างนั้นครับ เดี๋ยวเรามาดู status กันก่อนเลยนะฮะอันนี้เป็น status ของเซิร์ฟไทยนะฮะไม่เกี่ยวเกาหลีแต่อย่างใด ก็คือทุกคนที่ดูกันนั่นแหละก็ใช้ status นี้ครับโอเคอันนี้ก็คือความแรงนะฮะสามสิบสี่ระยะห้าสิบแปด ระยะถือว่าเยอะอยู่เป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่า เออนั่นแหละนั่นแหละเออโอ้ยกูพูดเรื่องกูวะเออใช่ไหมความแม่นยำครับเจ็ดสิบห้าความนิ่งห้าสิบเจ็ด ความคล่องตัวนะห้าสิบห้ารัวกระสุนสี่สิบแปดแล้วก็กระสุนสามสิบนะฮะ ก็ ปืนนี้ถ้าถามว่าแบบดีไหมอะไรยังไงก็เดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดู practice กันเลย อันนี้เราก็อยู่กับด่านใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟไทยเป็นด่าน Slim Fox นะฮะซึ่งจริงๆเซิร์ฟนอกเซิร์ฟไอ้ด่านนี้มันมานานแล้วแหละแต่เซิร์ฟไทยเพิ่งมาครับก็ไหนๆมาเซิร์ฟไทยแล้วก็มาดูกันหน่อยดีกว่า โอเค นี่คือรูปร่างหน้าตาของเจ้า ARX หนึ่งหกศูนย์นะฮะ ก็เป็นปืนใหญ่ๆฮะรูปร่างอ้วนๆนะฮะ อ่าสำหรับเซิร์ฟเกาหลีนะครับปืนนี้จะมีศูนย์เล็งเพิ่มขึ้นมาด้วยฮะแต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟไทยยังเป็น patch เก่าครับก็เลยยังไม่มีศูนย์เล็งโผล่มาถ้าเป็นเกาหลีมันจะตั้งขึ้นมันเขาเขาเพิ่มไปมันจะตั้งขึ้นมาแล้ว นะฮะแล้วก็คือ สไตล์การเล่นจะไม่ใช่แบบนี้เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปบ้างเพราะว่าเซิร์ฟนู้นเขาอย่างที่รู้ครับคือเขาเปลี่ยน status ให้ ปืนแบบมัน แรงขึ้นแล้วก็ มีระบบ anti macro เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งจะทำให้การควบคุมปืนนี่เปลี่ยนไปครับโอเคก็ลองดูเซิร์ฟไทยกันนะ ตรงไหนดีวะ อ่า ตรงนี้แล้วกัน เอ๊ะ ดีไหม เอ๊ะ ติดติดไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่า เจอแล้วตรงนี้ ก็ระยะสิบเมตรเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ กดค้างนะฮะ ก็ คือแรกๆนะฮะ ระยะแรกๆ ความแม่นยำจะสูง แต่ว่าพอไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็กระจายออกนะครับ คือ อย่างเวลาเดินเนี่ย อาจจะเห็นว่าเป้ามันเล็ก แต่จริงๆแบบ เวลายิงเนี่ย เป้ามันก็กระจายออกเหมือนกันนะฮะ โอเค ต่อไปเราไปดูแบบที่สองนะ ก็คือผมจะคุมให้ดูนะฮะ ปืนนี้คุมไม่ยากนะฮะ ถึงแม้ถ้ากดค้างเป้าจะบาน แต่ถ้าเราลองคุมแล้วจะจะรู้ว่าแบบมันมีความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงทีเดียว นะฮะ ซึ่งก็คุมไม่ยาก ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ วิธีคุมก็ ก็ให้กดเป็นชุดนะครับ ประมาณห้านัด อ่า ห้านัดได้ เนี้ย อันนี้คือห้านัดนะฮะ ห้านัดก็คือจะทำกระสุนก็ทำให้อย่างที่เห็นเนี่ย ก็คือยังค่อนข้างโอเคเกาะกลุ่มอยู่ นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแบบ อ่า เป็นการนั่งยิงนะฮะ เอ้ยไม่ผู้ผิด เป็นการยิงทีละนัดก่อนนะครับ ยิงละนัดอยู่ในระดับที่ปานกลางนะฮะ ก็คือเป้าไม่ได้เล็กมาก แต่ก็ถือว่ายังเกาะกลุ่มกันอยู่นะฮะ โอเค หมดเวลาแล้ว
Mission time complete.
เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะฮะ
Operation failure. Return to main base.
โอเค ต่อ โอเค เมื่อกี้เรายิงยิงไปแล้ว ต่อไปเป็นการนั่งยิงนะฮะ อันนี้คือนั่งยิงแบบกดค้างนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจากยืนมากเท่าไหร่นะฮะ โอเค ต่อไปนั่งยิงแบบคุมนะฮะ ก็ ประมาณเหมือนเดิมครับ ปืนนี้ถ้าทางแบบการนั่งยิงหรือว่ายืนยิงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ นั่งยิงทีละนัดนะฮะ ครับ ไม่แตกต่างครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็เป็นการซุมยิงนะฮะ ซุมยิงแบบกดค้าง ซุมยิงแบบกดค้างนะครับ จะทำให้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นมา นิดนึงอ่ะ แต่ก็คือแต่เป้าเล็กลง แต่ว่าก็ยังมีสายบ้างนะฮะ ซึ่งก็ เล็งยิงก็ ถือว่าปืนนี้เล็งยิงถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าเป้ามันก็ไม่ได้บานมาก ก็สามารถใช้ได้ครับ ถ้า ยังไงก็คุมด้วยกันครับ ก็ถ้าคุมห้านัดเหมือนเดิมก็จะเป็นแบบนี้ ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้ใช้ได้ นะฮะ โอเคครับก็ เรียบร้อยนะฮะสำหรับ Beretta เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นะฮะก็ถ้าใครแบบอยากให้รีวิวปืนไหนก็สามารถมาโพสต์บอกกันได้นะฮะถ้าผมมีปัญญาหรือว่าสามารถรีวิวได้ผมจะจัดให้นะฮะโอเคครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเกาหลีได้หมดนะฮะเราเสนอมาครับถ้าผมได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะบอกเองนะฮะ โอเคครับก็ enjoy กันให้เต็มที่นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ